ค่ะ หลายคนมีความเชื่อว่าการออกกำลังกายนั้นทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แต่ถ้าการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมกับวัยหรืออายุนั้น อาจส่งผลให้กับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลายอย่างค่ะ ที่ตำบลวังหลุมเขากำลังมีกิจกรรมที่เป็นที่นิยมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือรำวง3 ส.หรือรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพค่ะ เขามีกิจกรรมอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับปัญหาสุขภาพของตำบลบางหลุมเนี่ย ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของปัญหา โรคเรื้อรังนะครับโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเนี่ย พวกเบาหวานความดันเนี่ยเรามีผู้ป่วย ค่อนข้างจำนวนมากนะครับ ตอนนี้เรามีผู้ป่วยที่รับบริการกับเราเนี่ยประมาณ600คนนะครับ ในกลุ่มผู้ป่วยนะฮะเรามีการ record นะครับมีการจดบันทึกนะฮะตั้งแต่ที่เขา เข้ามาร่วมกิจกรรมรำวง3 ส.นะครับ ชัดเจนเลยอันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของการควบคุมน้ำตาล การควบคุมน้ำหนักเนี่ย จากการที่ออกกำลังกาย1เดือน2เดือนมาเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
จากข้อมูลดังกล่าวทำให้พบว่าที่ตำบลวังหลุมมีปัญหาด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ และการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมกับช่วงวัย
ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็มีพื้นฐานเดิมจาก การรำวงอยู่แล้ว ก็เลยมาคิดว่าถ้าเอารำวงย้อนยุคมาใช้ กับผู้สูงอายุคงจะได้ผล เพราะรำวงย้อนยุคนี้ใช้ ได้กับคนทุกวัย จึงได้นำ รำวงย้อนยุคอันนี้ หรือรำวงสามสอมาใช้ ในกิจกรรมของการออกกำลังกายของผู้สูงอายุของตำบลวังหลุม ไอ้สามสอนี้ก็มีอยู่ว่า รำวงสนุก นะครับสอที่หนึ่ง รำวงสนุกสอที่สองสุขภาพดี สอที่สามสามัคคีเกิด คนที่ไม่เคยคุยกันไม่เคยออกบ้านพอได้มาร่วมรำวงย้อนยุคนี้ จะได้ครบหมด
เดิมที่ตำบลบางหลุมเราได้ออกกำลังกายโดยแอโรบิกพอแอโรบิกเนี่ยผู้ที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีเช่นเข่าไม่ดีหลังไม่ดีทำให้ทุกคนไปไม่พร้อมเพรียงกันแล้วก็ไปไม่ได้เราได้เห็นอยู่ที่หนึ่งคือจังหวัดเชียงรายเขาได้มี ย้อนยุคกายบริหาร เขาสามารถรวมกันเล่นได้ทีละ เกือบ300 คน ก็เห็นว่าคิดว่าดีทางอำเภอตะพานหินกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุมได้จัดไปดูงานย้อนยุคของจังหวัดเชียงราย กลับมาแล้วมาเล่นย้อนยุคกายบริหารนะพอมาเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่ ทุกคนเห็นชอบ
จากความตั้งใจที่จะให้คนในตำบลวังหลุมมีสุขภาพที่ดี มีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย และประสบการณ์จากการศึกษาดูงานต้นแบบที่จังหวัดเชียงราย เห็นว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมและสนุกสนานเป็นประโยชน์ต่อคนวังหลุม จึงมีการรวมตัวการออกกำลังกายอย่างสนุกสนาน และเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย
เลยกลับมาคุยกับสมาชิก ว่าเราน่าจะเอากิจกรรมตรงนี้มาใช้ในตำบลของเรา เพราะว่าผู้สูงอายุตอนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมาถึง 6 คน เพื่อเป็นแกนนำไปซ้อมท่า พอได้ท่าแล้วเราก็มาชักชวนกัน เพื่อมาร่วมกันที่รพสตนะคะ คนร่วมก็มากค่ะ เกินคาดจริงๆค่ะ บางครั้งก็บอกว่าไม่เคยเต้นรำวงอะไร แต่พอได้ออกมาร่วมแล้วก็จะสนุกสนานกันค่ะ
รู้สึกดีมาก เพราะว่า ชาวตำบลวังหลุมของเรามีความสนุกกับการออกกำลังกายตัวนี้ แล้วก็ได้ทุกยุคทุกวัย กับตัวเองก็ได้รำมาสักประมาณ 3 เดือน น้ำหนักลด 7 กิโล เป็นไขมันในตัวเองนะคะ ไขมัน 200 ตอนนี้เหลือปกติ
สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นความดัน อ้วน น้ำหนัก 87 พอได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเขาสุขภาพแข็งแรงขึ้น น้ำหนักลง
เป็นเบาหวานไขมันความดันค่ะ จากแต่ก่อนที่เหนื่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วค่ะ ก็ชักชวนอยู่เรื่อยแหละค่ะ ถ้าใครเขาบ่นว่าร่างกายไม่ค่อยดีก็บอกเขามาออกกำลังกาย สนุกสุขภาพดีสามัคคีเกิดนะคะ
ความจริงที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้น ยังคงเป็นคำพูดที่ไม่ล้าสมัยเลยใช่ไหมคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วนั้น ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันด้วยค่ะ ความสุขง่ายๆเพียงเท่านี้เริ่มได้ที่ตัวเรา สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองค่ะ ณรงค์ศักดิ์ คำภูมิถ่ายภาพ เมธารินเพชรแก้วกุลรายงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร